ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดธาตุลมนะคะ ประจำเดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นสอง part นะคะ part แรกจะเป็นในเรื่องของคนที่มีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน part ที่สองจะเป็นในเรื่องของคนโสดนะคะ ธาตุลมก็จะมีมิถุนตุลกุมนะคะ เป็นการดูดวงแบบ อ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไอ โดยรวมเนาะ เราไม่ต้องไปตกใจว่าเฮ้ยดูแล้วมันฟังแล้วมันทำให้แบบเออมันต้องกังวลไม่ต้องกังวลนะคะ มันเป็นแค่แนวทางนะคะ ตรงนี้นะ อย่าเอาไปใส่ใจเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านนะ อาจจะเสียงเบานะคะ เพราะว่าระบบ อ่า ลำโพงหรือว่าอะไรน่าจะมีปัญหายังไงต้องขออภัยทุกท่านนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถดูได้ทุกเพศ เพศหญิง เพศชาย เพศที่สาม กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ดูได้หมดเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ ธาตุลมเนาะ มิถุนตุลกุมนะคะ คนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนโสดนะ เรื่องราวของคุณจะเป็นเช่นไร แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับชาวส่องของธาตุลมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาละ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะทุกท่านนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนนะ คลิปนี้อาจจะเสียงเบาไปนิดนึง ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะทุกท่านนะ อ่า เราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อน หรือว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจนก่อนนะคะ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรนะ ผู้อ่านจะเปิดไพ่แค่หกใบเท่านั้น ไพ่ได้สับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คนมีประเด็นนะคะ อ่ะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ The Sun นะคะ มันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะทุกท่าน ใบที่สองนะคะ แปดถ้วย ใบที่สาม สามถ้วย ใบที่สี่นะคะ Devil ใบที่ห้านะคะ High Priestess ใบที่หก The Fool นะ เอ่อ เรื่องราวความรักของชาวธาตุลมนะคะ คนที่มีประเด็นความรัก คนที่สถานะที่ยังไม่ชัดเจน ผู้อ่านมองว่าสถานการณ์ที่คุณเจอคุณน่าจะเจอในเรื่องของรักกับคนที่มีเจ้าของหรือเปล่านะ รักที่แบบเขายังตัดคนเก่าไม่ขาด หรือเขายังมีเงาของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่ยังอยู่ในชีวิตแต่ก็มีตัวของคุณเองนะ เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันตรงนี้เนาะนะคะ เขาน่าจะอยู่ในกลุ่มของธาตุดินนะคะ นะ ธาตุดินก็จะมีในเรื่องของพฤษภกันมังกรนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่านะคะ เป็นคนที่มีความน่ารัก เป็นคนที่เวลาจะพูดจะทำอะไรก็ตามนะ ดูมีเสน่ห์นะคะ และเวลาที่เขาเอ่ออยู่กับคุณหรือสื่อสารกับคุณ คนนี้จะเป็นคนขี้อ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะ คนธาตุลมคุณมักจะแพ้คนขี้อ้อนนะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ดูเหมือนว่าคุณรู้ตั้งแต่แรกว่า คนที่ดีลกับคุณเนี่ยเขาไม่โสดอยู่แล้ว หรือถึงเขาบอกว่าเขาแยกกันอยู่ เขาคุยกันน้อยลง จริงๆแล้วเขายังมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะนะ อืม ถ้าเป็น ผู้ชายเนี่ย ผู้อ่านมองว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีภรรยาอยู่แล้ว หรือถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็มีสามีอยู่แล้ว หรือน้องที่อยู่ในกลุ่มเพศที่สามนะคะ น้องก็สามารถกำหนดได้เลยเนาะตรงนี้นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณรู้ว่าเขายังติดต่อคนเก่า เขายังมีเงาอีกคนอยู่นะคะ คุณอย่าขอความชัดเจนแค่นั้นเองนะ คืออย่าเข้ามาหลอกกันเลย แค่นี้มันก็เหนื่อยมากพอแล้ว นี่คือความต้องการของคุณนะคะ คุณไม่อยากจะเสียเวลา เพราะว่าคนธาตุลมนะที่ผ่านมาเรื่องราวความรักมักมองในเรื่องของแง่ดี แล้วก็เขาเรียกว่ารักใครรักแทบถวายหัวนะ เออ แล้วทีนี้ความรักความสัมพันธ์เวลาทุ่มเทไปเนี่ย ไม่เคยแบบได้เห็นคุณค่านะ เวลาเขาเดือดร้อนมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ธาตุลม support อย่างดีเลย คุณน่ะยิ้มทางน้ำตานะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนกับบอกว่า บางครั้งน่ะ เหมือนจะทำให้คุณแบบ เติมเต็มในสิ่งที่ขาด แต่บางครั้งน่ะ คุณก็รู้นะว่า เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ แต่ณตอนนั้นน่ะ มันพูดไม่ได้แล้ว เพราะว่าความรักความสัมพันธ์บางคนน่ะนะคะ มันไปไกลกว่าที่เราจะหยุดตรงนี้ได้ อันนี้ไม่มีใครผิดใครถูกนะทุกคนนะนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ผู้อ่านมองว่ามันเป็นในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านะคะนะ อืม แล้วก็ยังตัดกันไม่ขาด ถึงแม้เราอาจจะเป็นคนบอกเขาว่าเอาละ เราไปต่อกันไม่ได้นะ ควรจะยุตินะคะ อย่าติดต่ออย่าสื่อสารเลยนะ คุณไม่ไหว คุณไม่อยากจะเจ็บปวดมากกว่านี้นะคะ แล้วก็อย่ามาซ้ำเติมมันกว่านี้นะคะ อืม นะ คุณไม่อยากเป็นรักในความลับของใครนะคะ นะ คุณต้องการความอิสระ คุณต้องการความชัดเจน คุณเจ็บตอนนี้ดีกว่าไปเจ็บตอนที่แบบตัดกันไม่ขาดนะคะ เพราะยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาน่าจะเลือกคนเก่าของเขานะ คนคนนี้นะผู้อ่านมองว่าเป็นใครก็ได้นะ ต่างชาติก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลย ที่แน่ๆคือต่างอายุนะ มีความแตกต่างด้านอายุ ถ้าเขาไม่อายุน้อยกว่าคุณ คุณก็อายุน้อยกว่าเขานะ เอ่อ มาดูความรู้สึกเขาหน่อยนะ เขาเป็นยังไงบ้างคนคนนั้นของธาตุลมนะ คนมีประเด็น ต้องขออภัยในเรื่องของเสียงนะทุกท่านนะ ไพ่ใบแรกนะคะ หนึ่งดาบ ใบที่สองนะคะ หกเหรียญ ใบที่สามนะคะ ราชาถือเหรียญ อ่ะ ถ้าถามความรู้สึกผู้อ่านมองว่าคนคนนี้นะ เขารู้สึกว่าเขาตัดคุณไม่ได้ อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะคะ นะ เขาบอกเลยว่าถ้าเขาแบบตัดความรู้สึกตัดความสัมพันธ์กับคุณเขาตัดไม่ได้ เพราะคุณดีกับเขามาก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามน่ะ คือเหมือนกับ เขาก็พยายามทำให้ เอ่อ ความรู้สึกตรงนี้มันยังอยู่เหมือนเดิมนะ เขาจะพยายามรั้งพยายามจะไม่ให้คุณตัดความสัมพันธ์ถึงแม้คุณจะบอกเขาว่าไปเถอะไม่ต้องมาสงสารไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น แต่คนคนนี้จะพยายามยื้อทุกวิถีทางนะคะ นะ หกเหรียญเห็นไหมว่า เขาเข้าใจนะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ เขาอาจจะให้เวลาเราน้อย หรือดูแลเราน้อย หรือบางคนไม่เคยดูแลเลยนะคะ นะ เขาเสียใจแหละตรงนี้นะคะ เนาะ แต่ยังไงซะ เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันยังคงอยู่ หนึ่งเหรียญ ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหม แน่นอน เขาชอบคุณ แต่เขาไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ คำว่าไม่มีสิทธิ์เลือกตรงนี้ หมายความว่า คนที่คุณดิวอยู่ด้วยบางคนเขามีพันธะ บางคนแต่งงานจดทะเบียนสมรส อันนี้ผู้อ่านอ่านตามไพ่นะ บางคนมีแฟนนะคะ แต่เข้ามาในช่วงเวลาที่เขาทะเลาะกันและแบบมาสานสัมพันธ์กับเรานะคะ ความรู้สึกเขาอ่ะยังรักและยังคิดถึงและยังอยากแบบสานต่อนะ ถ้าช่วงนี้อ่ะคุณคุยกันน้อยลง หรืออาจจะมีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันแบบ ไม่ค่อยที่จะแบบว่าคอนเน็กเหมือนเดิมอะนะคะ ถามคำตอบคำกับก่อนหน้านั้นอาจจะมีในเรื่องของส่งสติกเกอร์ส่งหัวใจกดไลค์อะไรกันเนี้ย เดี๋ยวนี้ มันเหมือนกับว่าพยายาม fade ออกมา ความรู้สึกเขาตอนนี้เขารู้แล้วล่ะว่าเราไม่พอใจอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงนะ คนธาตุลมเป็นยังไงเอ่ย ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ แปดไม้เท้า ใบที่สองนะคะ ไพ่เดวิลนะ ไพ่ปีศาจ ใบที่สามนะคะ สามดาบ โอ้โห ตรงสถานการณ์เลยอะ อ่ะ ผู้อ่านมองว่าความรู้สึกของคนธาตุลมตอนนี้นะ มิถุนตุลกุมนะ คุณรู้สึกว่า เวลาที่คุณมีความรักทีไรนะ อืม จะมีปัญหาสวนทางกันตลอด ถ้าความรักคุณดาว การงานคุณจะแบบเขาเรียกว่าพุ่งเลยอะ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวก็เขาเรียกว่าไง ยอดขายพวกอะไรปัง หรือมีลูกค้าที่แบบไม่คาดหมาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ความรักคุณแบบปัง ธุรกิจของคุณอะ หรือการงานของคุณมันค่อนจะย่ำแย่ คุณเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ คุณมีก็ได้นะ ความรักไม่มีก็ได้ เพราะทุกวันเนี้ยคุณชินกับการที่แบบเหงาและเดียวดายนะ เนี่ยความรู้สึกของธาตุลมนะคะ นะ เดวิลนะ คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมานะ คุณมักจะเจอในเรื่องของรักซ้อน รักสามเศร้า รักที่มีเจ้าของ คุณอาจจะน้อยใจนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ทุกๆครั้งไม่ใช่แต่เคสนี้นะคะ อืมนะ เหมือนกับว่าเราอยู่ในวังวนของสิ่งเดิมๆน่ะนะคะ บางทีก็น้อยใจนะ ในโชคชะตา นี่คือความรู้สึกคุณนะ คุณเจ็บปวดนะ ในความรักนะคะ แต่คุณไม่กล้าที่แบบต้องปรึกษาใคร ไม่กล้าที่จะบอกใคร ธาตุลมเนี่ยรับปรึกษาคนทุกคนเลยทุกเพื่อนทุกอะไรเงี้ย แต่เรื่องตัวเองนะคะ พยายามแบบเขาเรียกว่าไงอะ เอ่อ ไม่ให้ใครเห็นในเรื่องราวความเศร้าความเจ็บปวด แต่พออยู่คนเดียวนะ คุณจะมีความรู้สึกตรงนี้ คุณจะระบายอยู่คนเดียวนะคะ นะ คุณไม่แฮปปี้หรอกในความรู้สึกตรงนี้นะ เนี่ย คุณเจ็บปวดนะ ตอนนี้รู้แล้วล่ะว่าความสัมพันธ์มันน่าจะออกมาแบบไหนนะ นี่มาดูว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นเช่นไรในเดือนกันยายนนี้ธาตุลมนะ คนมีประเด็นนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เก้าดาบ ใบที่สองนะคะ สิบไม้เท้า ใบที่สามนะคะ แปดไม้เท้า ผู้อ่านมองว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณจะพยายามถอยนะ เนี่ย คุณจะพยายามถอย พยายามที่แบบว่าไม่ติดต่อไม่สื่อสาร เหมือนกับว่าจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม คุณรู้แล้วนะคะ สถานะเราก็ไม่มีนะคะ เราอาจจะรู้กันแค่ว่าเราคบกันแบบไหน แต่คุณกับเขาเปิดเผยไม่ได้นะ ความสัมพันธ์ต่อมามันจะทำให้คุณกับเขาอะเหมือนกับมันมีอะไรที่แบบเป็นเส้นบางๆกั้นอยู่นะ ก็เหมือนกับว่าภาระและพันธะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคุณกับเขาจะเป็นยังไง คุณพยายามถอย แต่เขาจะพยายามต่อ พูดง่ายๆคือเราไม่อยากจะไปต่อแล้วอะ แต่เขาจะพยายามแบบทุกวิถีทางเพื่อให้คุณได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเหนื่อยนะนะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาอะเหนื่อยทั้งกายและใจอะนะคะ มันเจ็บปวดทั้งสองคนเลยนะคะ คุณลองคิดดูว่าเราควรที่จะแบบไปต่อหรือพอแค่นี้ ถามใจตัวเอง บางคนนะคะ มันไม่ผิดหรอกที่ว่า เออ เราไปรักใครสักคนหนึ่งที่เขามีเจ้าของ บางคนอาจจะทำบุญมาร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้น อืม เราต้องมองในเรื่องของความเป็นกลาง อย่าไปมองลบ อย่าไปมองบวกมากเกินไปนะ ถามใจตัวเองต้องการแบบไหนนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นความรักนะคะ นะ ใจคุณรู้ดีอะนะ ว่าจะต้องเป็นไปแบบไหนนะคะ อืม นี่คือแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ต่อมาเราจะมาดูให้กับคนโสดสิ คนโสดเป็นยังไงมั่งเอ่ย ธาตุลมไพ่ใบแรกนะคะ Lover ใบที่สองนะคะ สิบเหรียญนะ ใบที่สาม ราชาถือเหรียญ ใบที่สี่ Chariot ใบที่ห้านะคะ เด็กถือถ้วย ใบที่หกนะคะ หนึ่งไม้เท้านะ ราชาถือไม้เท้า ผู้อ่านมองว่าคนโสดนะ ชีวิตคนโสดธาตุลมนะ คุณก็จะวนเวียนอยู่กับในเรื่องราวของจินตนาการความฝันความรักที่อยู่ในจินตนาการของคุณ หรือใครสักคนที่ยังอยู่ในใจคุณเสมอ แม้ว่าทุกวันนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ก่อนหน้านั้นคุณน่าจะได้ดีลกับใครสักคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ เป็นใครก็ได้นะ อาชีพอะไรก็ได้ที่เป็นในเครื่องแบบนะ ราชการอย่างเงี้ยได้หมดเลย ทหารตำรวจ คนไกลก็ได้ ต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลย ความรักความสัมพันธ์นะ ถึงคนคนนี้ไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับคุณแล้ว เขายังอยู่ในใจคุณเสมอนะ คนโสดนะคะ นะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะพูด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะ เป็นคนปรับตัวเก่ง เป็นคนที่แบบเข้ากับคนง่าย เพราะฉะนั้นความน่ารักและวาจาของคุณนะคะ ทำให้คนเข้าหาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นราวเดียวกัน ต่างรุ่น หรือแม้กระทั่งเด็กน้อยน่ะนะคะ คือถ้าได้คุยแล้วแบบมันเหมือนว่ามีสิ่งดึงดูดนะ เพราะว่าตัวคุณเองน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพลังงานนะ ดึงดูดเพศตรงข้าม ดึงดูดเพศเดียวกันได้นะคะ คนโสดนะ คุณมองว่า ชีวิตของคุณนะนะคะ ในเรื่องของความรักอย่างที่บอกอะธาตุลมเนาะ มักจะมุ่งในเรื่องของการงานและการศึกษาความมั่นคงมากกว่านะคะ เพราะที่ผ่านมาเคยคาดหวังกับในเรื่องของความรักนะ มันไม่สมหวัง มีแต่คนเข้ามาก็ หวังแค่ผลประโยชน์น่ะนะคะ ก็คืออยากให้คุณช่วยเหลือเรื่องการเงินการงานมั่งนะคะ บางคนเข้ามาเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น น้อยคนที่จะเข้ามาและแบบอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณ แต่การที่คนที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณ สถานะเขาก็ดันไม่โสดนะ อืม มันก็เลยเหมือนกับว่า เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะ ต้องต่อสู้กับอุปสรรคนะคนธาตุลมนะคะนะ คุณไม่ต้องการอะไรมาก ถ้าชีวิตนี้ไม่มีใคร คุณขอความมั่นคง ขอในเรื่องชีวิตที่ดีก็พอนะคะ คนโสดเนาะนะคะ ใครบางคนยังอยู่ในใจคุณเสมอนะ และคนคนนั้นนะ ที่คุณคิดถึงผู้อ่านมองว่าเขาก็ไม่เคยลืมคุณเหมือนกันนะคะ มาดูว่าคนโสดนะคะธาตุลม กันยายนนี้จะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณไหม ขออภัยเรื่องเสียงนะคะ ทุกท่านนะ บางทีมัน ลำโพงมันเป็นอะไรไม่รู้ อ่ะไพ่ใบแรกของคุณนะธาตุลม คนโสด ราชาถือถ้วยนะ ใบที่สองนะคะ The Empress ใบที่สามนะคะ Magician อืม ผู้อ่านมองว่าธาตุลมเนี่ยนะคะ คนโสดเนี่ย เหมือนจะมีคนเก่าๆย้อนกลับมาขอโอกาสหรือเปล่านะคะไพ่ Magician คนคนนี้คุณอาจจะลืมไปแล้ว หรือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้จะมีการติดต่อมีการสื่อสาร คุณจะได้ติดต่อได้สื่อสารกับคนคนนี้ หรือคนคนนี้อาจจะได้ข่าวคราวคุณก่อนหน้านั้นเขาอาจจะตามหาคุณก็ได้ แล้วก็มีการติดต่อมีการสื่อสารนะคะนะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะมาขอเริ่มต้นขอโอกาสกับคนธาตุลมนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่เหมาะสมสำหรับเขา The Empress คุณคือคนเพียบพร้อม คุณคือ แม่ของลูกในอนาคต คุณคือพ่อของลูกในอนาคตของเขานะ เพราะฉะนั้นคนโสดผู้อ่านมองว่าคนเก่ากลับมาขอโอกาสนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าธาตุลมนะคะ คนโสด คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุลมประจำเดือนกันยายนปี หกสี่ นะคะ ทุกท่านนะ อาจจะไม่ตรงกับใครไม่ถูกใจยังไงต้องขออภัยด้วยเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาดนะคะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปนะคะ สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ